สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่สวนโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของคุณทองเจือ และก็สามพี่น้องนะครับในพื้นที่ตรงนี้ 7 ไร่ นะครับ ปลูกเมื่อเดือนมิถุนายน 2563 คือปีที่แล้วโกโก้สายพันธุ์ IM1 อายุประมาณ 9 เดือนนะครับ ตรงนี้สมบูรณ์ดีมากนะครับใช้น้ำเป็นหัวสปริงเกอร์นะครับแล้วก็คุณพี่ทองเจือ นะครับโน่นนะครับนี่เป็นเจ้าของสวนทั้ง 3 คนเลย 3 พี่น้องนะครับเมื่อกี้นี้ก็2พี่น้องอันนี้อีก 3 พี่น้องนะครับที่ปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 ปลูกเมื่อเดือนมิถุนายน 2563 เมื่อปีที่แล้วอายุ 9 เดือนเศษๆโกโก้ถือว่าสมบูรณ์ดีมากครับนะครับเป็นหัวสปริงเกอร์เลยแต่เราจะมีร่องน้ำนะครับตรงนี้เรา คุณทองเจือและพี่ๆเขาได้ขุดร่องน้ำไว้นะครับ เวลาช่วงแล้ง นะครับอากาศร้อนมากๆน้ำอาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้โกโก้เติบโตได้ก็ใช้น้ำร่องนี้นะครับใช้ อะไรดูดขึ้นไปครับคุณทองเจือครับ ไดโวนะครับไดโวแล้วก็สายลาดลงไปเลยใช่ไหมครับนี่น้ำจะมีความชุ่มชื้นแบบนี้ก็จะใช้ไดโวดูดน้ำจากร่องขึ้นมานะครับแล้วก็มาลดต้นโกโก้ให้ความชุ่มชื้นคุณทองเจือได้นำพวกมูลวัวเป็นปุ๋ยหมักนะครับ ต้องหมักก่อนนะครับแล้วก็ให้ฮอร์โมนทางใบทำให้โกโก้มีความสมบูรณ์ดีมากนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสวนหนึ่งที่ดูแลดีเจ้าของสวนนะครับบริหารจัดการสวนได้ดีมากนะครับและต่อไปสแลนแบบนี้ถ้ามันล้มแบบนี้ถ้าต้นไม่แข็งแรงเอาไว้ก่อนแต่ถ้าต้นที่เขาแข็งแรงแล้วเอาสแลนออกได้นะครับที่บังแดดเพราะว่าเขาเลยไปแล้ว เขาเลยแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นสวนหนึ่งที่ คุณทองเจือและพี่ๆทั้ง3คนได้ปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 ไว้ในจำนวนพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้นะครับเห็นยาวไปนะครับยาวไปเลยพื้นที่ 7 ไร่เปลี่ยนนาข้าวให้เป็นสวนโกโก้นะครับตรงนี้นะครับคุณทองเจือและพี่ๆได้ทำไว้ โกโก้สายพันธุ์ IM1 ปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งให้ผลผลิตสูงนะครับเมล็ดแห้งสะอาดมีกลิ่นหอม หมักแล้วมีกรดต่ำนะครับ แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วหอมนี่ส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดเราได้มอบสัญญาให้คุณพี่ทั้ง 3 คนไปแล้วนะครับสัญญาของมาร์คลินฟาร์มทำรอบละ 30 ปีและสัญญากับ JPY ทำรอบละ 10 ปีถือว่าสวนนี้บริหารจัดการได้ดีมากนะครับตัดแต่งกิ่งนะครับนี่ เราปลูกแบบอินทรีย์ปลูกแบบออร์แกนิกอาจจะมีแมลงกินใบบ้างก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ มีแมลงบ้างพรุนบ้างอันนี้ก็ถือว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าโกโก้เขาจะโตและแข็งแรงสมบูรณ์นะครับแต่ถ้าเขากินถ้าเยอะเกินไปก็สามารถที่จะฉีดพ่นไล่เขาไปได้นะครับ นี่ นะครับสวนนี้นะครับเป็นสวนโกโก้สายพันธุ์ IM1 ส่งเสริมการปลูกโดย บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดนะครับ JPY โกโก้ไทยจำกัดส่งเสริมการปลูกติดตามดูแลและทำสัญญาซื้อขายผลผลิต นะครับ คุณทองเจือนะครับและพี่ๆทั้ง3คนได้ขุดบ่อไว้ตรงโน้นนะครับเพื่อสำรองเตรียมไว้ว่าถ้าอากาศร้อนช่วงหน้าแล้งที่จะถึงนี้เมษาพฤษภาถ้าน้ำไม่พอก็จะสามารถใช้น้ำบาดาลดึงขึ้นมาแล้วมีสปริงเกอร์ให้ความชุ่มชื้นกับโกโก้ที่ปลูก นะครับการติดตามดูแลหลังการปลูกถือว่ามีความสำคัญมากนะครับโกโก้ อายุแค่9เดือนนะครับบางต้นสูงนะครับสูงแล้วโตแล้วนะครับ บาง นะฮะใบสมบูรณ์นะครับอาจจะมีแมลงกินใบบ้างนะครับนี่9เดือน นะครับ นี่ปลูกช่วงเดือนมิถุนายนนะครับประมาณวันที่5ถึงวันที่7มิถุนายนนะครับทั้ง3พี่น้องนะครับพี่น้องเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้ขอแนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 ติดตามดูแลทำสัญญาซื้อขายผลผลิตโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดและทำสัญญากับบริษัทมาร์คลินฟาร์มรอบละ30ปีสัญญายาวนานสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรเรารับซื้อผลผลิตขั้นต่ำโลละ8บาทนะครับตามราคาเมล็ดโกโก้แห้งนะครับในตลาดโลก และเราปลูก1ไร่170ต้นนะครับระยะห่างปลูก3คูณ3เมตรอันนี้ของคุณทองเจือและคุณพี่3คนนี้3คูณ3เมตรนะครับไร่หนึ่ง170ต้น 9,000 ต้นละ55บาท170ต้นก็เป็นเงิน 9,350 บาทนะครับในจำนวน1ไร่นะครับและรายได้จะ เก็บผลผลิตได้ในปีที่2ถึง3และหลังจากนั้นจะเก็บทุก15วันยาวนาน60ปีมีรายได้มั่นคงยั่งยืนมาสร้างงานสร้างป่าสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับมาช่วยลดภาวะโลกร้อนเพราะว่าการปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 เราปลูกแบบออร์แกนิกและแปลง ทุกแปลงที่เราทำในบริเวณระยะทางห่างจากบริษัท JPY ไม่เกิน200โลเราทำเป็นแปลงโกโก้ออร์แกนิกทั้งหมดนะครับตอนนี้เรากำลังส่งข้อมูลให้กับมาร์คลินเพราะฉะนั้นเราส่งเสริมปลูกเราติดตามดูแลช่วยลดภาวะโลกร้อนการตลาดนำการผลิตก็เพราะว่าเรามีโรงงานแปรรูปเรามีตลาดส่งออกความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกรคือตลาดส่งออกตลาดปลายทางไม่ใช่ตลาดที่เรามารับซื้อหน้าสวนเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องคิดวิเคราะห์พิจารณาให้รอบด้านรอบคอบก่อนตัดสินใจปลูกโกโก้เพราะว่าโกโก้เป็นพืชแห่งอนาคตต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่ทองเจือแล้วก็คุณพี่ทั้ง3คนนะครับที่ ให้การสนับสนุนปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 กับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด วันนี้มาจับพิกัดมาเซ็นสัญญา แล้วก็ส่งให้มาร์คลินฟาร์มนะครับต้องเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้นะครับติดต่อได้กับผู้ประสานงานในเขตพื้นที่นะครับแจ้งจองกล้าพันธุ์เพื่อจะปลูกในปี 64 หรือแจ้งจองกล้าพันธุ์ได้กับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดดร.พัฒน์โกโก้ 095-557-2797 ต้องกราบขอบคุณสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณมากครับ แปลงยาวเลยครับแปลงใหญ่นะครับโน่นนะครับโน่นนะฮะ ครับ ทั่วๆไปโน่นเจ้าของสวนเดินกลับแล้ว โน่นครับ <laughs> ครับขอบพระคุณพี่ทองเจือขอบคุณมากนะครับทั้งสามพี่น้องครับผม ขอบพระคุณมากครับ